Casually, levis, kon sa. Mwen, casually we. Awek sole. รสทีเข้าเกร็ดละนิดแค่แค่เชอรี่เว่โมดอนเน่เดชาดองลาเมซเซนเซ chai mẹ khô cá tê vàng.